สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้มีเครื่อง 15 แรงนะครับ 2 จังหวะนะครับ ว่างอยู่ 1 ตัวนะครับผม เป็นสตาร์ทนะครับ 1 ระบบนะครับ สตาร์ทระบบเดียวนะ ดูภายในครับ นี่ครับ นี่ครับผม ว่าง 1 ตัวนะครับผม มีของเลยนะ ผมอยู่ตำบลวังพิกุลนะครับผมบึงสามพันนะเพชรบูรณ์ ตัวนี้เป็นเกียร์หน้านะ ครับ เกียร์ด้านหน้านะครับ เกียร์หน้า นะครับ เป็นหาง 17 นะครับ ขนาดหาง 17 นะครับ ใส่เรือรูครับ 10 ฟุต 11 ฟุตนะครับ 12 ฟุตได้สบายนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะ แถมมอเตอร์ลูปให้ 1 กระปุกนะครับผม มีถังน้ำมันมีอะไรให้พร้อมนะครับ ครับ